สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะพบพ้อกันอีกแล้วยามเช้าๆมื้อนี้ลงใส่บาตรทำบุญเนาะพี่น้อง
พร้อมครอบครัว ขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ให้แก่ดวงวิญญาณของพ่อสง่าต้น
พบพ้อกับช่องสาวหนิงบ้านนาคือเก่ามาเด้อพี่น้องมาตักบาตรทำบุญนำกันเด้อ
12 ขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรขอจงมาหับเอาในเวลานี้
ห่อข้าวสลากรอบสองเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งบรรยากาศในวัดว่าคนหลายส่ำใดเนาะพี่น้องไปพี่น้องเขาไปเบิ่งบรรยากาศในวัด
หัวหน้ามาหลังเนาะ ทางวัดกันเถิดเนาะ
เร็ว เขาต้อมอยู่ทางใดวะ เขาต้อมอยู่เทิง ไม่ใช่จะเอ่ยเพลงนะ เอ่ยเพลงมาเยอะ คนหลายนะพี่น้อง
ฮัลโหล ไม่มีตัวเดียวนี่บ่
ไม่ใช่เอ่ยเพลงเด้
แน่หนัง
ใช่
นี่ อย่างนี้น่ะอย่างหันก็เห็นแล้ว บ่ได้อยู่เทิงนั่งอยู่ได้นี่แหละ
เบิดระบาต้นกระพึกนะ
เต็มหน้า
มันบ่เบิดเอาเขามาเด้อ
ถืออันนี้ให้แน่ เอาถ่ายให้แน่กระเทยสิไปใส่บาตร
เดินนอกกับไม้ท่านไหน
ถ่ายอยู่ไสนอบ้านนี้
ตามไปภาคไปนำเด้อ
No.
อยู่ห่วงกันเด้อ
ถ่ายแล้วบ่แล้วเราบ่ได้
ขอแผ่ไทยแด่กวางบ้านเฮามาอนุโมทนานำกันเด้อ
มาพี่ไหม
ไปสังฆทานที่บ้านห้วยอายองมื้อนี้เนาะ คือก่อนเพิ่นก็มาฮอดบ้านเฮา มื้อนี้ไปบ้านเพิ่นมื้อนี้เนาะ แล้วก็ ขอแผ่ไทยแด่กวางเด้อเบิดบ้านเพิ่นพูดเฮานี่แหละเนาะ เอาบุญเอาทานนำกันมื้อนี้
เปลี่ยนคิวอีกเออ โอ้ยสูง
หลับในเรื่องท้องเด้อ นั่งได้ท้องล้างท้องเด้อ ขอแผ่รถเด้อใครมียานพาหนะก็ขอแผ่นั่นเด้อ ค่าน้ำมันน้ำมันก็บ่ว่ากันดอกเนาะ ใครมีรถมีลาก็แผ่กันแน่เนาะมื้อนี้เฮาไปทำบุญบ้านห้วยอายองมื้อนี้คนสิหลายเด้อพี่น้องเนาะ แต่ว่าคนหลายเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวสิได้ก็ประมาณ 5-6 คันพุ่นแหละ 5-6 คันรถเด้อมื้อนี้เด้อ เทศแต่ละสิรอมาอยู่บ่มื้อนี้ เอาพี่น้องลงทุนไปเด้อ เดี๋ยวสังฆทานในหัวขยองได้หมดเลย ใครมีรถมีลาก็ขอแผ่เด้อมื้อนี้เด้อ
ผู้ถ่ายไปทางเขียว
ถ่ายแล้ว
ถือให้ดู แม่ ว่าแอกแอกอยู่ พายซ้ายทางนี้ ทางนี้พายยิง ผู้ซ้ายบ่หลายพี่น้องมายิงกันเรือวัด จักใส่กระดอดกระแดด ลงวัดกันยังสิมาเซ็กซี่อีกโอ้ย นั่งใช่ปะ
พวกเขาก็ขอความร่วมมือ
อันใส่บาตรหยาดน้ำเรียบร้อยเนาะพี่น้องกับบัดนี้ก็มีแต่รอกินข้าว
เป็นเจ้าภาพพิธีนำกัน
ร่วมกันเนาะของเอาผ้าขาวลงมาเด้
การปีละเทื่อ เพิ่นก็มา
เงินละผ้าเพิ่นว่ะ
พบปะพวกเรา แล้วก็จังซั่นเราทั้งเก่าทั้งแก่หรือว่าใครก็แล้วแต่
อันนี้ก็ซิมเนาะพี่น้องเนาะ
มีคำเสนอ บ้านพวกเรานี่สิเฮ็ดแนวใด
มีกระเทยพี่น้อง
ก็เสนอได้
ขออนุญาตพญานาคซับหัวกระเทยนี่ก็พอแห้ง
นำผู้แทนเพิ่น ไปพิจารณาค้นคว้า
<laughs>
ต่างๆและ
จ้าบรรยากาศในวัดในว่าเฮาเนาะ
ก็ฝากนำกันวันที่ 14เนาะอย่าลืม
คนกันแน่นหนาพี่น้องเรือฮอดวัดมานั่งน้ำเดินน้ำเด่นเนาะมันหลาย
แล้วก็มื้อนี้คือกัน มื้อนี้ก็พอสมควรไปน้อง งานพาหนะของเรา
เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเนาะ
แล้วก็ พ่อแม่ร่วมเพิ่นแน่
ปาดยังประกาศดังๆ
เนาะเพิ่นมาแล้วใครก็เอาได้ มันอยากเอากันนี่แหละ
ทางเทิงกะหลายเนาะ
แล้วก็คัดแยก
คนหลายพี่น้องเมื่อน้ำเลยได้นี่
ก็ให้ แม่ออกไปชนเฮาอยู่บ้านเฮาแน่แล้วก็แบ่งเงินแน่
แล้วพี่น้องบัดนี้สิกินข้าวรวมเนาะกำลังย่อผ้าขาวออกมา
เป็น
คนเหลือใจแล้วก็ถอดเสื้อวิ่งไปผู้สาวตอนนอน
ไปเอาผ้าขาวมากิน
โต
หญ้าสันแล้วก็กินคนกะ
กินอย่างนอนหมู พุทโธ
ไปเข้าไป หญ้า
เขาเป็นหนี้หลายคนเนาะกู
ทางนี้ได้เลยเด้อนี่
พุทโธ นั่นละมองเกิดพวกผู้เจ้านั่น ท่านว่าคนไงหรอพุทโธ พุทโธ
ทางลุมกินเลยเด้อพี่น้องพุ่น
พระผู้ตายพระที่ผมเคยยามแพ้ผู้เล่าหรอพุทโธ
ใช่
คืนกับอันใดหลายนั่นมันเป็นภพชาติของเฮาไง ไงต้องเตรียมตัวเด้
เอาใจไปมันทั่วกันเด้อ
ฝ่ายเฮาได้
พระเต่าพระป่าเด้อเอาติ๊บเขาออกมาเลยติ๊บเขาติ๊บเขา
มานั่งแซมโลก
ซอยจังไหนนี่แหละ
ติ๊บเขาออกมาเด้อ
สาธิตสมาธินี่คือการ
ยายกันไปมันทั่วมันถึงเด้อพี่น้องเด้อ
ตายไปจุติหม่องใด นี่ ผู้ใดพุทโธรู้มีสติรู้
อยู่มากินหลายอยู่พี่น้อง
มาเลยได้เออ
ยายกันไปเรื่อย
ไปไหน
ไปมันทั่วมันถึงกันเด้อ
กลัวเอาบุญที่หลังกลัวพุทโธ
มานี่เป็นตาอร่อยเนาะพี่น้องโอ้ย
พุทโธ
โอ้ยหลานนี่
นี่หน่อยก็ดีกูบ่แทนจะเสือช่างมัน
มาเด้อมาเด้อบัดนี้มากินข้าวสามัคคี
เถียงเจ้าของอย่าเศร้า เถียงจนหลับหุ่น ถ้าผู้ใดเห็นจังสีได้บ่ตายบ่อยากไปสวรรค์ก็ได้ไป
เอาติ๊บเข่าเด้อติ๊บเข่าออกไป
จุติหม่องนี้
ติ๊บเข่าออกไปเด้อ
ห่วงอีนั่นคือห่วงสิ่งนี้
นี่ข่อยสิมากินน้ำหลาน
ยายกันไปมันทั่วมันถึงกันเด้อ
ผู้นั้นผู้นี้บ่เศร้าตายก็บ่ได้ไปใส่นางของเงินสุโข
อ้ำ
จะเกินมองใดล่ะ ขึ้นก็บ่ได้หลายกว่าหมู่ขนาดพระบวชนำพระพุทธเจ้าย่างน้ำฝนพระพุทธเจ้าแท้ๆบัดที่ตายขึ้นน้ำจีวรโอ้ยได้จีวรใหม่ๆบ่เป็นตาตายเลยคือแต่น้ำจีวรตายปั๊บเกิดเป็นเม่นเฝ้าจีวรไง
เอามาเตอะ
พระได้ดีแล้วพวกผู้เจ้าขึ้นอย่างหลายบัดนี้ได้บนที่ไหนเดียวบนงาน ฮะ ฮะ นางบนที่ไหนพุทธ แต่ว่าอาตมาเห็นเป็นไงไปนั่งปฏิบัติธรรมอยู่วัดหันวัดนี้เพิ่นนั่งหลับตาคือได้เป็นแต่สงบพระโลกแต่บ่แม่น
ก็จะนั่งแข่งไอ้นะฮะ
พุทโธ
ของไผ่เฮ้ย
พุทโธ ผู้เจียงขนมไปมุดจอมุดหาบ่นี่
ได้ยังในมกปลาซิว ได้ยังในไก่ลากเอาได้นี่เฮ้ย
ไปปฏิบัติธรรมไปเสี่ยงขนม
ฝั่งนี่ได้ยังวะ
เอากระเป๋าไปเลยบัดเมื่อกระเป๋าใหญ่ในผู้เจียงมาม่าเพื่อขนมไปให้หลานกิน
ลักกุ้งกัน ลักกุ้งหนึ่งต่อ
เมืองที่นั่นละผู้เฒ่าตกนรก เจ้าว่าเฒ่าไปวัดคู่มือก็ตกนรกคู่มือก็เพราะว่าอย่างไปหู
เปิด
ไปกิโล เด็กหน่อยเด็กเล็กแรงขึ้นสลาขอขนมยังไงเยอะ
นี่คือมาส่องบางครั้งนี้เป็นแต่อร่อยนี่
ให้กูเลือกก่อน กูมาวัดก่อน โคตรพ่อโคตรแม่มาดูประเด็นเดียว
ขนมยังว่าแบบ
นั่นผู้เฒ่ากี่บาปรู้จักเป็นเปรตอะไรนั่น บอกว่าแต่ผู้ยิ่งเรื่องเธอผู้ใต้แต่ห่วงสั่งโบสถ์สั่งศาลาเงินเพิ่นหลายกูหมู่เพิ่นไปด่าหอดพระได้บอกบคนเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสเอง โบสถ์เป็นผมสั่งเอง
อ้าว
พระเห็นบ่ถึงบุคคลเราอย่างนี้
กุ้งเต็งนะไผ่หลักเอานะเฮ้ย ไผ่หลักกุ้ง
เขานั้นเป็นเปรตเหรอเด้ ไปไล่พระ ไปหวงโบสถ์เจ้าของ เลยบ่ได้ซ้ำบุญ ก็สิได้บุญก็เลยกลายเป็นเปรตซ้ำ นั่น ใหญ่เรื่องผู้นี้น่ะ ทุกอารมณ์ ทุกความคิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นี่เป็นภพชาติของพวก
น้าสาวเอามาหลานลักไปพี่น้อง จนบ่เห็นจักลักตอนใด
ใหญ่ต้องพุทโธอย่าเศร้า เอาบุญบ่แม่นอยู่ไปวัด นั่งอยู่เฮือนก็บ่ทนเอา นั่งว่างๆ ยำหมากเอาบุญบาด
ทางนั้นไปใหญ่แหละ
ยำหมากเอาบุญก่อน คือบ่เสริมบาป พุทโธ
โอ้ย จะข้าวนกไว้ท่านะ มันในกว่าสามคน สี่คนบ่มีแนวกินน่ะ
จังว่าสิเอาหวานบัวลอยมากิน
พุทโธ
โอ้โห
เฮ็ดหยังไง ยำหมากเอาบุญ ได้ พวกไปวัด
มันหักคอ
ไปวัด
หักบัวลอยออกมากับหม้อ
อยู่ที่ เจ้าเคยเห็นบ่ล่ะ เจ้าว่าเว้าให้ฟัง คนมีบุญไปวัดบ่บาป คนขี้บาปเว้าพื้นบ่เซา คนมีบุญเมือบ้านกับคนบาปเมือบ้านก็ผิดกันได้ไง ไปวัดบ่เซา อยู่แต่กับบาปบ่เซา บ่ฮู้จักโตบุญซ้ำ ย่างเมือบ้านปั๊บ ผัวเมาเหล้า กากะลากะลากะลา เมาอยู่กับน้องบอกพากมึง
ห่อส้มบ่นี่นะ
ผู้ใดด่าผัว บาปที่ละบัด เฮ็ดบุญมาเบิดเลย นั่งอยู่นี่ไผด่าเก่งอยู่เบิด นะ กล้ายกอยู่
เออ โต้
เป็นหยังไงจะไปด่าผัว เขาทำให้ด่า บ่มีลูกด่าก็ด่าผัวแทน
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้อง ฝากบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ กินข้าวแซ่บๆ
เจ้าก็สิออกลูกบ่เซา
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหนิงบ้านนาเด้อ
เออ ถามเบิ่งว่าแม่ใหญ่ออกลูกม่วนบ่